นี่ค่ะ มาเก็บเอาผักสลัดไว้ ก่อนจะหนาวเฉาตายค่ะทุกคน อุณหภูมิตอนเช้า มื้ออื่นเช้านี่ -4 องศานะจ๊ะ -4 องศา บ่แน่อาจเฉาตายนี่ ต้นผักสลัดที่เหลือค่ะทุกคน เพราะว่าปิวเอากระจกปิดไว้ เอาเฮ็ดล้อมคอกเห็นบ่ ล้อมคอกเป็นลังนี่ แล้วเอากระจกปิดไว้ค่ะทุกคน นี่ล็อตสุดท้ายนี่ผักสลัดค่ะ อันนี้เป็นต้นหอม <laughs> ต้นหอมอันนี้ก็กระจกปิดไว้ค่ะ หนาวเฉาตายแน่เลยค่ะ มื้ออื่นเนี่ย -4 องศาเด้อ ตอนนี้ก็หนาวเลย ลมนำหนาวพร้อม นี่เอาแค่นี้พอ ผักสลัดค่ะทุกคน นี่ที่เหลืออยู่นี่ เผื่อมีโอกาสรอด นี่ได้กินอีกอาทิตย์ <laughs> จ้า นี่มาเก็บเอาสตรอเบอรี่อีก นี่เหลือประมาณนี้ สตรอเบอรี่ค่ะทุกคน นี่ นี่ใหญ่งามอยู่เนี่ย นี่ค่ะ อีกหน่วยหนึ่ง ลูกหนึ่ง นี่ได้แค่นี้พอค่ะ สตรอเบอรี่ เอ้ย ลมหนาวเย็นคักตอนนี้ ตอนนี้จักองศาวะ 12 องศาค่ะทุกคน 12 องศานี่ลมเย็น ลมเย็นพัดวีวี หนาวคักแล้ว สะบั้นแล้วค่ะทุกคน เดินพามาหลบกรีนเฮาส์ค่ะ พาไปกรีนเฮาส์สวนผักก่อน หนาวหนาวเย็นเย็น เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศค่ะทุกคน ลมพัด ลมพัดหนาววีวีแล้ว ไปในสวนผักก่อน เฮ้ย มาสิ มากิกิ มาสิ Hi มาสิ Where are you going? เอา อยู่ไทย อยู่ไทยแลนด์หนี นี่จ้า เก็บได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ผักอยู่นี่อยู่สวนผักแล้วตอนเนี้ย ให้เบิ่งดอกไม้ ป๊าด สุดยอดเลยค่ะทุกคน เห็นบ่ สีดอกไม้ สีสดใสแจ่มมากเลยค่ะ พุ้นล่ะ ป๊าด สีชมพู ชมพูบานเย็น ชมพูหยัง สดใสค่ะพุ้นล่ะ ป๊าด จะว่าแสบตาค่ะทุกคน สีแจ่มหลายจะว่าแสบตา เดี๋ยวเบิ่งสวนผักปิว หวังว่าคงบ่เฉาตายมื้ออื่น -4 องศาได้จ้ะมื้ออื่นเช้านี้ พุ้นล่ะ <laughs> ให้เบิ่งมอสเตอร์ ต้นผัก ต้นผักตาย้านบ่พุ้นล่ะ ต้นไหนหยังวะ มะเขือเทศ เลื้อยขึ้นคลานขึ้นอยู่พุ้นล่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้หยังวะ ผักกาดกระจ่อนบ่วะ ผักกาด อยู่เพิ่งหว่านไปอาทิตย์ใด บ่ทันนี่ บ่ทันใหญ่พอเก็บกิน อันนี้ต้นหอม นี่จ้ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่สวนผักปิว นี่เปิดประตูออกไปค่ะทุกคน เปิดประตูออกไปอยู่สวนผัก เอา เห็นมอสซี่อีกแล้ว Hi มอสซี่ Hi กิกิ ยา เปิดประตูออกไป ตอนนี้จักโมงวะ 5 โมง 5 โมงกว่าจะ 6 โมงค่ะ จะ 6 โมงเย็น 6 โมงแลง 6 โมงแลงตะเว็นจะตกดินแล้วเห็นบ่ Hi มอสซี่ Hi กิกิ Hi มอสซี่ บ่มีหมู่มีพวกกันนี่แหละ มีแต่แมวนี่แหละจ้ะ แมวมอสซี่นี่แหละ ว่าไง ว่าจั่งใด หึ ว่าจั่งใด หึ Hi มอสซี่ What you want? Are you hungry or no? หึ เอา ไม่ดู ติ้งดูอะไร เนี่ย หันมาพี่ Hi มอสซี่ หันหน้ามาทางนี้ลูก กิกิ มอสซี่ ดิ นี่จ้าทุกคน ผักที่ปิวเก็บได้ เดี๋ยวสิเอาเข้าไปในบ้าน ตะเว็นกำลังตกดินพุ้นล่ะ นี่ให้ชมวิวธรรมชาติค่ะทุกคน งามบ่จ้า อยู่บ้านฟาร์มปิว